N W C Podcast.
เอาใจพี่น้องนะคะ เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษา นะคะ มหัศจรรย์ ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหกบอกไว้ว่า แต่ องค์ผู้เล้าโลม คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรา นะ จะทรงสอนพวกท่านทุกสิ่ง และจะทำให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เรากล่าวกับท่านแล้ว แต่อีกฉบับหนึ่งก็คือว่า แต่ องค์ผู้เล้าโลมที่ปรึกษาผู้ช่วย ผู้อธิษฐานเผื่อ ผู้ทรงเสริมกำลัง ผู้ทรงอยู่เคียงข้าง คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรา หรือใช้คำว่าแทนที่เราเป็นตัวแทนของเรา กระทำในนามของเรานั้น จะทรงสอนพวกท่านทุกสิ่ง และทำให้ท่าน ถูกเตือนความจำ นำท่านเข้าสู่ความจำถึงทุกสิ่งที่เรากล่าวกับท่านแล้ว หลายครั้งแค่ไหนที่เรานั้นทำให้ตัวเราเอง หมดหวัง ท้อแท้ใจ ด้วยการพยายาม อย่างมากมายที่จะหาทางออกสำหรับปัญหาของเราค่ะ บ่อยครั้งแค่ไหนที่เราวิ่งไปวิ่งมา ขอคำปรึกษาจากมนุษย์ ขอคำแนะนำจากใครบางคน ซึ่งนั่นก็ทำให้เรา ท้อแท้หนักเข้าไปอีก เพราะว่าเพราะเราพบกับความจริงว่า คนคนนั้นก็ไม่ได้รู้อะไร มากไปกว่าเราเลย เขาจะไม่ได้บอกว่า เราไม่ต้องแสวงหาคำปรึกษาจากมนุษย์นะ โดยเฉพาะคนที่เขามีความเชี่ยวชาญในด้านการให้คำปรึกษา แต่ข้าพเจ้ากำลังจะบอกว่า เราจำเป็นจะต้องได้รับการทรงนำจริงๆ จากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้ในขณะที่กำลังขอคำปรึกษาหรือรับคำแนะนำจากมนุษย์ เราซึ่งเป็นผู้เชื่อ ต้องระลึกไว้เสมอนะคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นที่ปรึกษาของเรา ในชีวิตของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าได้เรียนรู้ว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะทำยังไง หรือไม่รู้จริงๆว่าจะรับมือกับสถานการณ์อย่างนั้นยังไง ข้าพเจ้าก็จะอธิษฐานง่ายๆเลยว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าข้า ลูกขอ พระองค์ ทรงสอน แล้วก็ให้คำปรึกษาแก่ลูกด้วย ข้าพเจ้าพูดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอทรงสอนและคำปรึกษาแก่ลูกด้วย ข้าพเจ้าขอบอกตามตรงว่า ข้าพเจ้าเป็นแค่ คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีความรู้อะไรเลย ในการที่จะทำสิ่งต่างๆ หรือทำงานที่พระเจ้าได้รับมอบหมายนะคะ ถ้าปราศจากการขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าก็คงไม่มีความหวัง ที่จะสามารถทำงาน ที่กำลังทำอยู่นั้นได้ ข้าพเจ้าต้องขอจากพระเจ้าอยู่ นับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะว่า โอ้ พระองค์เจ้าข้า ขอทรงสำแดงเถิด ให้ลูกเห็น ขอทรงสอนลูกแนะนำลูกช่วยลูก เสริมกำลังลูกด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าข้า นี่คืองานของพระองค์ และลูกขอมอบ สิ่งนี้ ไว้ในความดูแลของพระองค์ทั้งสิ้น ขอทรงนำไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นด้วยเถิด พี่น้องคะ เมื่อเรายอมมอบ สถานการณ์ไว้กับพระเจ้าแล้ว ก็ขอให้เราน่ะ ละ สิ่งเหล่านั้นไว้กับพระเจ้าจริงๆอย่าพยายาม ไปจัดการกับสถานการณ์นั้น ด้วยกำลัง และปัญญาของตนเองอีก ก็จะบอกท่านได้เลย จากประสบการณ์ของข้าพเจ้าเองว่า มันไม่ได้ผลหรอก มันมีแต่จะทำให้เราทมทุกข์ แล้วก็รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหนักขึ้นไปอีกเท่านั้น จงวางใจในพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง จงยอมให้องค์ที่ปรึกษาพระวิญญาณแห่งความจริง ทรงนำท่านไปสู่ความจริงทั้งมวลค่ะในยอห์นบทที่สิบหกข้อสิบสาม นั่นคือเหตุที่พระเจ้าประทาน พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่อท่าน เราจะต้องยอมรับนะคะว่า บางครั้งเนี่ยข้าพเจ้าก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้อง christian โดยเฉพาะอย่างยิ่ง christian เก่านะคะที่ท่านน่ะก็รักพระเจ้าแล้วก็ พยายามที่จะหาหนทาง ช่วยพระเจ้าแล้วก็หลายครั้งก็ต้องยอมรับนะคะว่า บางครั้งการงานอิชมาเอลเนี่ยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีมันก็ทำให้การงานที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นล่าช้า พระเจ้าก็หนุนใจบางท่านที่ ฟังอยู่ในค่ำคืนนี้นะคะว่าท่านจะต้องทบทวนตนเองนะคะว่าบางครั้งท่านพึ่งพา พระวิญญาณน้อยไปจริงๆแล้วก็พยายามช่วยแก้ไขปัญหาและมันก็ยิ่งทำให้เกิดความวุ่นวาย นะคะ พระเจ้าอยากจะให้ เรามาทบทวนกันในยอห์นบทที่สิบสี่กับยี่สิบหก ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ทรงเป็นผู้ช่วย เป็นผู้อธิษฐานเผื่อเป็นผู้เสริมกำลัง เป็นผู้อยู่เคียงข้าง และพระองค์ก็ทำหน้าที่แทนพระบิดา ตัวแทนพระบิดา นะคะเตือนความจำเรานำเราเข้าสู่ความจำบางอย่างว่าพระเจ้าต้องการเราทำสิ่งนี้ ถ้าครอบครัวนี้ที่จะถึงนะคะข้าพเจ้าก็พึ่งพาพระวิญญาณอย่างมาก ให้พระองค์นำว่าพระองค์อยากให้ให้อะไรมีความสดใหม่เกิดขึ้นไหม นะคะแล้วก็ได้รับคำปรึกษามากมายเลย พระวิญญาณของพระเจ้า พระองค์เป็นที่ปรึกษาพระองค์เป็นพระวิญญาณแห่งสันติสุขด้วยค่ะ ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ดบอกไว้ว่าเรามอบสันติสุขให้กับท่าน สันติสุขของเราที่กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้ที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย นะหยุดการที่ยอมให้ตนเองนั้นถูกรบกวนนะคะอย่ายอมให้ตนเองมีความกลัวหรือรู้สึกถูกข่มขู่หรือขลาดกลัวหรือไม่สงบค่ะ พระคัมภีร์ตอนนี้ เป็นข้อถัดจากเมื่อพระเยซูตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะประทานมาในนามของพระองค์นั้น จะทรงสอนพวกเขาทุกสิ่ง และจะทำให้พวกเขาระลึกถึงทุกเรื่องที่พระเยซูทรงสอนเขา พระคัมภีร์ข้อนี้บอกให้เรารู้ถึงบทบาทหน้าที่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในชีวิตของผู้เชื่อ ว่าเป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่กระทำเพื่อเราค่ะ ไม่มีทางเลยที่คุณ และข้าพเจ้าจะสามารถดำรงชีวิตในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข ถ้าเราไม่รู้จักวิธีที่จะรับเอาพันธกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทำไมหรอ ก็เพราะเราจะพยายาม ดำรงชีวิตด้วยการงานเนื้อหนังของเราเอง แทนที่จะพึ่งพาพระคุณ เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลได้สอนไว้ว่า ทั้งสองสิ่งนี้คือพระคุณ และการงานของตนเองเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันไม่ได้ ถ้าเราต้องการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขมีสันติสุข เราจะต้องเลิกซะ เลิกพึ่งพาการกระทำของตนเองแล้วก็หันมาพึ่งพาในพระคุณของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เราจะต้องไว้วางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของเรา พระองค์จะทรงนำเราไปสู่ความจริงทั้งมวลและทรงนำเราให้เราลึกถึงทุกสิ่ง ทำให้เรามีความทรงจำที่บริสุทธิ์ค่ะ ท่านตระหนักหรือเปล่าว่า เราจะมีสันติสุขมากมายเพียงใด ถ้าเพียงแต่เรายอม หยุดคิดล่วงหน้าไปก่อนว่า เราจะต้องคิดอะไรจะต้องพูดยังไงหรือจะต้องทำอะไรบ้าง ในแต่ละสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญในชีวิต ไม่รู้ว่าท่านเป็นเหมือนข้าพเจ้าหรือเปล่านะคะ ข้าพเจ้ามักจะทำให้ตนเอง หมดแรงไปกับการพยายามเตรียมตัวรับมือสถานการณ์ทุกอย่างที่คาดว่าจะต้องเผชิญในอนาคต ข้าพเจ้าพยายามวางแผนแล้วก็ซักซ้อมแผนนั้น ซักซ้อมคำพูดบางคำ ที่จะพูด ในบางสถานการณ์ ในการสนทนาทุกครั้ง พระเยซูตรัสกับเราที่นี่ว่า เราไม่ต้องทำอะไรแบบนั้น พระองค์ตรัสว่าให้เราวางใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกๆเรื่อง เพราะพระองค์จะทรงนำและชี้ทิศทางให้เรา เมื่อเราต้องตัดสินใจในเรื่องที่มันยากๆหรือต้องแก้ปัญหาที่มันแบบ complicated สลับซับซ้อน หรือเผชิญหน้ากับ คนที่มันแบบ ยากมากๆเลยที่จะดีลด้วย พระเจ้าจะตัดสินเองค่ะว่า เวลาใดที่เหมาะสม และวิธีการใดที่มันดีที่สุด พระเจ้าองค์นี้จะประทานถ้อยคำที่ถูกต้องให้แก่เราเองค่ะในมัทธิวบทที่สิบข้อสิบเก้าแล้วก็ข้อยี่สิบ เมื่อถึงเวลานะคะ เราไม่จำเป็นจะต้อง เอาอะไรมารบกวนใจเราเลยค่ะ ถ้าเรายอมฟังในสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดกับเรากับพระธรรมข้อนี้ ไม่เพียงแต่เราจะมีความสุข นะคะแต่เราจะพบกับความสำเร็จมากขึ้นด้วยค่ะเพราะเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องพูดอะไรออกไป ถ้อยคำที่มันพรั่งพรูจากปากของเรานะคะ จะเป็นปัญญาล้วนๆปัญญาฝ่ายวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากความคิดฝ่ายเนื้อหนังของเราเอง และการที่เราได้รับสันติสุขและความมั่นใจแบบนี้เราต้องเรียนรู้ค่ะที่จะวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์และวิธีที่เราจะเรียนรู้ในการวางใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ การทำความรู้จักกับพระองค์ ซึ่งเกิดขึ้นได้ด้วยการมีสามัคคีธรรมกับพระองค์นะคะ พี่น้องคริสเตียนที่ดูเหมือนเป็นคนฝ่ายวิญญาณที่สุด พยายามช่วยพระเจ้ามากที่สุดท่านอาจจะเป็นคนที่เนื้อหนังมากที่สุดก็เป็นได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ เรื่องของคนที่พระเจ้าตามหา นะคะ พระเจ้าตามหาคนที่มีความถ่อมใจและความยำเกรงพระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้าและความถ่อมใจ นะเป็นจุดเริ่มต้น ของการรู้จักพระเจ้าอย่างใกล้ชิด และตอนนี้เราเห็นแล้วว่าความถ่อมใจ มันส่งผล อย่างไรต่อชีวิตของผู้คน ผู้เขียนสดุดีประกาศว่า พระเจ้าทรงสอนทางของพระองค์แก่คนถ่อม นะอยู่ในสดุดีบทที่ยี่สิบห้าข้อเก้า พระเจ้าเปิดเผย เส้นทางของพระองค์สำหรับคนที่มีใจถ่อม และไม่กี่ข้อถัดมาเราก็พบว่า แล้วใครล่ะ ที่ยำเกรงพระเจ้า พระองค์จะทรงสอนพวกเขาถึงทางที่พวกเขาควรจะเดินไปควรจะเลือก อยู่ในสดุดีบทที่ยี่สิบห้าข้อสิบสองค่ะ ในเนื้อแท้แล้ว คนที่ยำเกรงพระเจ้า ก็คือคนที่ถ่อมใจ อย่างแท้จริง และคนที่ถ่อมใจจริงๆ ก็จะยำเกรงพระเจ้า ให้เรานึกย้อนกลับไปนะคะว่า โมเสส รู้จักทางของพระเจ้าว่า อย่างไร อิสราเอล รู้จักพระองค์ เพียงเพราะคำอธิษฐานของพวกเขาได้รับการตอบรับ ซึ่งเป็นเพียงการกระทำของพระองค์เท่านั้น แต่โมเสสนั้น ทั้งยำเกรงพระเจ้า แล้วก็มีความถ่อมใจอย่างมาก ท่านเคยเห็นความเชื่อมโยงนี้ไหม อิสราเอล ขาดความยำเกรงพระเจ้า อยู่ในเฉลยบัญญัติบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้า แล้วก็ขาดความถ่อมใจด้วยค่ะ ซึ่งเราเห็นได้นะคะจากหลายตัวอย่าง ในเรื่องของโยชูวาและคาเลบ ผู้เขียนสดุดีนั้นเชื่อมโยงความยำเกรงพระเจ้า กับความถ่อมใจว่า เป็นสิ่งที่ แทบจะแยกออกจากกันไม่ได้เลย เราเห็นสิ่งเหล่านี้ถูกกล่าวแบบซ้ำๆ ในพระคัมภีร์ เช่น ความยำเกรงพระเจ้า คือคำสอนที่ให้ปัญญา และความถ่อมใจ นำหน้าเกียรติยศ อยู่ในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสามสิบสาม อาณาจักรของความมืด ก็มีอำนาจทั้งสองเช่นกัน ซึ่งเป็นขั้วตรงกันข้าม ของความยำเกรงพระเจ้าและความถ่อมใจ พี่น้องรู้ไหมคะว่า อาณาจักรความมืด ที่ตรงกันข้ามกับอาณาจักรความสว่าง คืออะไร นี่แหละค่ะ ความกบฏไงคะ การกบฏดื้อรั้น และการเย่อหยิ่ง ขัดแย้งโดยตรงกับความยำเกรงพระเจ้าและความถ่อมใจ มันไปคนละทางเลยนะคะ สุภาษิตบทที่ยี่สิบสองข้อสี่ถึงห้ากล่าวไว้ว่า ความถ่อมสุภาพ คือการยำเกรงพระเจ้า รางวัลของมันก็คือ ความมั่งคั่ง เกียรติยศ และชีวิต เส้นทางของคนชั่วร้าย มีกับดัก และตะข่าย ส่วนผู้ที่ปกป้องชีวิตของตนเอง ก็หลีกหนีหลีกห่างจากเส้นทางนั้น ท่านเห็นหรือเปล่าว่าการถ่อมใจ และการยำเกรงพระเจ้า ถูกเชื่อมโยงกัน และถูกวางเอาไว้ ตรงกันข้ามเลย กับความเย่อหยิ่งและการกบฏ พระเยซูนั้นถ่อมพระถ่อมพระทัยของพระองค์ถ่อมตัวของพระองค์ลงยิ่งกว่ามนุษย์หรือทูตสวรรค์องค์ใดๆดังนั้นแล้ว พระองค์ก็เลยถูกยกขึ้น สูงขึ้น สูงเหนือทุกสิ่งค่ะในฟีเลโมนบทที่สองข้อแปดถึงเก้า พระองค์ยังชื่นชมในความยำเกรงพระเจ้ามากยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ดังนั้นแล้ว พระวิญญาณของพระเจ้าจึงสถิตอยู่เหนือพระองค์ เกินกว่าที่เราจะวัดได้ค่ะ ในอิสยาห์บทที่สิบเอ็ดข้อสองถึงสาม ยอห์นบทที่สามข้อสามสิบสี่ ซึ่ง ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ จากลูซิเฟอร์ เครูบที่ถูกเจิม ซึ่งปัจจุบันเราก็รู้จักกัน ในชื่อว่าซาตาน คนที่มีลักษณะของซาตาน ผู้ที่ยกตนเองขึ้น ด้วยความเย่อหยิ่งและการก่อกบฏ มากกว่าใครๆก่อนหน้าและหลังศัตรูของมันดังนั้นแล้ว มันจึงถูกนำไปยัง ห้วงเหวลึกค่ะในเอเสเคียลบทที่สิบแปดข้อสิบสี่ สิบเจ็ด แล้วก็อิสยาห์บทที่สิบสี่ ข้อสิบสองถึงสิบห้า ถ้าเราจำไว้นะคะว่า พระคัมภีร์ได้แสดงให้เราเห็นอย่างต่อเนื่องว่าที่ประทับของพระเจ้านั้น อยู่บนที่สูง และที่อยู่ของมารซาตานนั้นอยู่ที่ต่ำท่านจะได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หลายๆครั้ง ในพระคัมภีร์ว่า ความเย่อหยิ่งนี่แหละ และการก่อกบฏ มันถูกโยงเข้ากับการลงสู่ที่ต่ำ และการถ่อมใจ กับความยำเกรงพระเจ้า มันถูกโยงขึ้น สู่ที่สูงเข้ากับความสูง ฉะนั้น การถูกยกขึ้น มันขึ้นอยู่กับการที่พระเจ้า ใกล้ชิดไหม ตรงกันข้ามนะคะคนที่เย่อหยิ่ง จะถูกกดให้ต่ำลง พระเจ้า ตามหาผู้ที่ถ่อมใจ และพระองค์ต่อต้าน คนที่เย่อหยิ่งและมักกบฏค่ะในยากอบบทที่สี่ข้อที่หก พระเจ้าชื่นชอบคนเหล่านั้นที่ยำเกรงพระเจ้าและถ่อมใจอย่างแท้จริง นะคะในพันธสัญญาเดิมเราพบกลุ่มคนที่รับใช้และนมัสการพระเจ้าตามที่พระคัมภีร์สั่ง พวกเขานำเอาลูกแกะและลูกวัวมาเป็นเครื่องบูชา เผาเครื่องหอมในวิสุทธิสถานแล้วก็นำธัญบูชามาถวาย แต่พระเจ้ากลับตรัสว่า ในสายตาของพระเจ้านั้นการถวายเครื่องบูชาพวกเขา เป็นเหมือนกับการฆ่าคน เครื่องบูชาที่พวกเขาให้กับพระองค์นั้น เป็นเหมือนกับเลือดของสุกร และเครื่องหอมพวกเขาซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการอธิษฐานและการนมัสการ ก็เป็นเหมือนกับคำอวยพรแด่รูปเคารพ พระเจ้าบอกเหตุผลกับพวกเขาว่าไงรู้ไหมคะ เพราะว่า เมื่อเราร้องเรียก ไม่มีใครตอบ เมื่อเราพูด ไม่มีใครฟัง พวกเขาทำชั่ว ต่อหน้าต่อตาเรา และเลือกทำสิ่งที่เรานั้นไม่พอใจ อิสยาห์บทที่หกสิบหกข้อสี่ อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าไม่พอใจ นั่นก็คือ เครื่องเผาบูชาที่ปราศจากการเชื่อฟังค่ะ ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อยี่สิบสอง พูดง่ายก็คือ การนมัสการ ทุกๆแบบ ที่ขาดความยำเกรงพระเจ้านั่นเอง พระเจ้าตีสอน นักนมัสการเหล่านี้แบบหนักมาก เหมือน ตัดเท้าของพวกเขา นะออกทั้งๆที่กำลังยืนอยู่ ลองจินตนาการนะคะถึงความประหลาดใจของคนเหล่านี้ พวกเขาเชื่อว่าเขาเองเนี่ย กำลังรับใช้แล้วก็ทำให้พระเจ้าพอพระทัย แต่กลับพบว่า พวกเขาถูกขับไล่ออกไปเพราะการนมัสการเหล่านั้น อย่างไรก็ตามสำหรับคนเหล่านี้ที่พระเจ้าไม่เคยถอนราก ของพวกเขาในที่ซึ่งพระเจ้าไม่เคยประสงค์จะเพาะปลูก พระเจ้าไม่เคยรื้อทำลาย ในที่ซึ่งพระองค์ไม่เคยประสงค์จะสร้าง ดังนั้น พระเจ้าจึงหนุนใจโดยพูดถึงสิ่งที่ดึงดูดพระองค์ว่า นี่ต่างหากที่เรายกย่องคือ คนที่ถ่อมใจและมีจิตใจสำนึกผิดและตัวสั่นเพราะถ้อยคำของเรา อิสยาห์บทที่หกสิบหกข้อสอง คำว่ายกย่องตรงนี้นะคะ มาจากภาษาฮีบรูว่านาบาต ภาษาฮีบรูนิยามคำนี้หมายถึง ตั้งใจมองคิดถึงในถึงทำให้เกิดความสุข ความชื่นชอบและความใส่ใจ ดังนั้นแล้วพี่น้องคะในเนื้อแท้แล้วพระเจ้ากำลังบอกว่านี่แหละ คือคนที่เรายินดีชื่นชอบและใส่ใจอย่างใกล้ชิด เหมือนพระเจ้าตรัสว่าเรากำลังติดตามสหาคนแบบนี้แหละ นะทอมมี่เทนเน่อาจารย์ผู้เป็นนักเขียนได้ตั้งชื่อหนังสือซึ่งข้าพเจ้าคิดว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเราก็คือผู้แสวงหาพระเจ้า หนังสือเล่มนี้บรรยายเอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบถึงหัวใจของคนที่รักพระเจ้าการแสวงหาพระเจ้านั้นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามนะคะการที่พระเจ้าเป็นผู้แสวงหานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนที่นี่ พิจารณานะคะ ดาวิด พระเจ้าบอกกับซามูเอลผู้เผยพระวจนะใหญ่ของอิสราเอลให้ไปยังบ้านของเจสซี ซึ่งแม้กระทั่งซามูเอลเองก็ยังคัดค้านคำสั่งนี้เพราะเขากลัวซาอูล แต่พระเจ้าก็ยังคงสั่งให้เขาไปเพราะพระเจ้าแสวงหาคนคนนั้นพระเจ้าแสวงหาบุตรชายคนหนึ่งของเจสซีผู้เผยพระวจนะพิจารณาบุตรชายคนโตทั้งเจ็ดของเจสซีแล้วแต่พระเจ้าบอกเขาง่ายๆว่าไม่ใช่เลย ไม่ใช่นะซามูเอล คนที่เราตามหาน่ะ ไม่ได้อยู่ในเด็กๆเติบโตเหล่านี้เลยคนโตๆเหล่านี้เลยแต่กลับเป็นเด็กตัวเล็กๆที่อยู่ในทุ่งนู่นน่ะกับฝูงแกะ นั่นแหละคือคนที่เราแสวงหา ทำไมพระเจ้าจึงแสวงหาดาวิด อันนี้เป็นคนเหล่านี้ หรือคนอื่นๆอิสราเอล คำตอบพบได้ในพระคัมภีร์ข้อก่อนหน้านี้คือ พระเจ้าชื่นชอบค่ะ ชื่นชอบและแสวงหาคนเหล่านั้นที่ถ่อมใจ มีหัวใจสำนึกผิด ตัวสั่น ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้ายำเกรงพระองค์ คนที่มีหัวใจสำนึกผิด คนที่ไวในการกลับใจจากสิ่งที่ตนเองได้ทำไป และยอมอยู่ใต้สิทธิอำนาจของพระเจ้า คนที่มีหัวใจที่สำนึกผิดนี้เป็นอีกคำแปลหนึ่งของการยำเกรงพระเจ้านั่นเอง พระเจ้ากำลังสื่อว่าพระเจ้าแสวงหาคนเหล่านั้นที่ถ่อมใจและเชื่อฟังพระเจ้าคนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตในฤทธิอำนาจทั้งสองแห่งอาณาจักรของพระเจ้า นั่นแหละค่ะคือเหตุผลที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า พระเจ้าทรงเยาะเย้ยคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่พระองค์สำแดงพระคุณแก่คนถ่อมใจที่ถูกรังแก สุภาษิตบทที่สามข้อสามสิบสี่ข้าพเจ้าหวังใจว่า ข้อความวันนี้จะเป็นกำลังใจแก่ท่านนะคะพระเจ้าเยาะเย้ยคนที่ชอบเยาะเย้ยแต่พระเจ้าสำแดงพระคุณแก่คนถ่อมใจที่ถูกรังแกค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ